สักยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิจโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเก สีเส ปทาวิโภ คะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปโม ทาติ นาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขันโน สุโมโหโต จะสุยิทางพามจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกาตวารรพันตาเท ป ทาทิเน
ยสถานิตุมเหพรังมัญญาทา ต่อไปก็ทำวัดเช้า เออมื้อแรงมาทำวัดเด้อมื้อแรง บ่ายห้าโมงแรงได้ยินเสียง ฆ้องเสียงระฆังก็ มาทำวัดผู้เฒ่าเฮา เออผู้ใดอยากได้ปิ่นโตก็ไปเอาเด้อเออ เอาหลวงพ่อแจก อืม